ว่าการที่เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆห้าสิบคลิปเนี่ยท้อแท้มากเลย
อา
มันจะประมาณช่วงคลิปที่ ยี่สิบห้า ที่แบบว่าจะล้มเลิกแล้ว
อะฮะ
แต่ว่าพี่ขวัญเนาะก็ประมาณว่าให้กำลังใจเราต้องมาเจอกันนะ เราต้องมากินข้าวกันในวันนี้
อา อาค่ะ
ก็เลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดที่เราทำคลิป ห้าสิบ คลิป challenge กันจบแล้วนะคะ แล้วเราก็ได้พบเจอกับผู้กองเบนซ์นะคะ ตามที่ได้ทำ mission สำเร็จไปแล้วนะคะ ตอนนี้เรานะคะจะมาสัมภาษณ์น้องเปิ้ลกันนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่มีส่วนร่วมในการผลักดันทำให้คลิปของขวัญนะคะ ครบ ห้าสิบ คลิปด้วยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับน้องเปิ้ลกันดีกว่านะคะ ว่าน้องเปิ้ลเนี่ย ทำช่อง YouTube อะไรนะคะ แล้วก็ ทำไมนะคะถึงเข้าไปเรียนคอร์สคอร์สนี้แล้วได้อะไรจากการเรียนในวันนี้บ้างนะคะ แล้วก็จะนำอะไรไปต่อยอดกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องเปิ้ลแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้องกันดีกว่านะคะ ตอนนี้น้อง ชื่ออ่าอะไรดีจ๊ะอืมตอนนี้ทำช่องอะไรอยู่เอ่ย ช่อง YouTube อะไรเอ่ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเปิ้ลนะคะ ตอนนี้นะคะทำช่อง YouTube นะคะ ชื่อว่า Japanese by Ringo นะคะ ภาษาญี่ปุ่นง่ายนิดเดียวค่ะ
แล้วทำไมถึงเข้ามาเรียนคอร์ส อ่า วิดีโอ
ตัดต่อของผู้กองเบนซ์ใช่ไหมคะ
อาใช่ๆ
ก็ตอนแรกเลยคืออยากรู้ว่าการทำ YouTube เนี่ยเขาทำกันแบบไหน แล้วก็การเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยต้องทำยังไงบ้างค่ะ
อือฮึ
ก็เลยมาเรียนคอร์สของผู้กองเบนซ์ค่ะ
แล้วได้อะไรจากการทำ คอร์ส ข เอ่อ คลิปวิดีโอ ห้าสิบ คลิปนี้บ้างคะ
ก็อันดับแรกเลยทำ ห้าสิบ คลิป ก็เข้าใจวิธีการติดต่อการตัดต่อ แล้วก็การใช้โปรแกรม KineMaster แล้วก็เข้าใจว่าการที่เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆ
อืม อา
ห้าสิบ คลิปเนี่ยท้อแท้มากเลย มันจะประมาณช่วงคลิปที่ ยี่สิบห้า ที่แบบว่าจะล้มเลิกแล้ว แต่ว่าพี่ขวัญเนาะก็ประมาณว่าให้กำลังใจเราต้องมาเจอกันนะ
อะฮะ
เราต้องมากินข้าวกันในวันนี้
อา อาค่ะแล้ว
ก็เลยว่าอืมงั้นเราต้องพยายามแล้วแหละ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ ห้าสิบ คลิปนอกจากจะไม่ได้เจอผู้กองแล้วก็จะไม่ได้เจอพี่ขวัญด้วยนะคะ
เราจะไม่ได้เจอกันนะคะ อา ค่ะ งั้นก็เดี๋ยวนะคะ หลังจากเฮ้ยเราเจอกันเนี่ยเรา
อืม
ในเรื่องของความบังเอิญเนี่ยเรามีความบังเอิญอะไรที่แบบเฮ้ยแบบนั่นกันบ้างเอ่ยอ่ะอย่างเรื่องเรื่องแรกเราบังเอิญอะไรกันบ้าง
อืม เรื่องแรกเลยเนาะเราไม่เข้าใจว่าเราอยู่ใกล้กันตอนที่ว่าเราเรียนคอร์สเราก็ไม่รู้หรอกเราอาจจะ
อ่า
add เฟซบุ๊กกันหลังจากนั้นแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ใกล้กันขนาดนี้เนาะ
อ่าค่ะ
อย่างของเปิ้ลเปิ้ลอยู่ศรีราชาแต่ว่าพี่ขวัญก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะ
ใช่ใช่
อืม ทีนี้มันก็กลายเป็นว่าอยู่จุดใกล้ๆกันอันนี้คือความบังเอิญที่หนึ่งละที่ว่าได้รู้จากการเรียนกับผู้กองเบนนะคะแล้วก็ความบังเอิญที่สองคืออะไรคะพี่ขวัญ
ความบังเอิญที่สองนะคะเราสองคนนะคะทำช่อง YouTube ที่เป็นภาษาญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะนิฮงโกะวาตาชิวะนิฮงโกะกาไดสุกิเดะนะคะเราชอบภาษาญี่ปุ่นนะคะเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีอะไรที่เหมือนกันนะคะในข้อที่สองนั่นเองค่ะแต่สุดเซอร์ไพรส์ที่สุดนะคะสำหรับข้อที่สามนะคะเพิ่งรู้สดๆเมื่อเช้านะคะก่อนที่เราจะไปเจอผู้กองเบนกันนะคะตอนที่ระหว่างเราขับรถไปกันด้วยกันสองคนนะคะ
อืม อืม เราไม่เราหลงไหมวันนี้เราหลงไหม
สิ่งหนึ่งที่ เฮ้ยมีนิดนึง
<laughs> เราเข้าผิดซอยใช่ไหม
แต่เราอะเข้าหมู่บ้านผิดนะ
<laughs> ความโหลความ เหมือนอีกข้อหนึ่งเนาะที่เราเพิ่งรู้เมื่อเช้าคือว่าบริษัทของเราเนี่ยอยู่ใกล้กันมากเลยแค่แบบว่าข้ามรั้วไปอะไรอย่างนี้เนาะอาจจะไม่ได้อยู่รั้วติดกันก็คือว่าอยู่ข้ามถนน
อืมใช่ใช่ ใช่อยู่ในโซนเดียวกัน
เดียวกันอยู่นิคมเดียวกันด้วยอันนี้ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆอืม
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวนะคะแล้วหลังจากที่ได้พบเจอผู้กองเบนแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะเดี๋ยวเรามาเมาส์กันค่ะ
ค่ะ อันดับแรกเลยเจอผู้กองเบนซ์แล้ว จากที่ว่า energy หมดแล้วนะคะ ดาวลงไปแล้ว ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามี energy เพิ่มขึ้นมา แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะไปต่ออีก เพราะว่าได้รับแรงบันดาลใจจากเพื่อนๆทุกคนที่เข้าไปในคลาสนี้ด้วย ก็รู้สึกว่าทุกคนพยายามก็ได้รับ energy จากผู้กองเบนซ์ด้วย แล้วก็จากทุกคนด้วย ก็เลยรู้สึกว่าเราคงต้องไปต่อหยุดแค่นี้ไม่ได้ค่ะ
แล้วหลังจากนี้ล่ะคะจะทำอะไรต่อบ้าง
ก็อย่างอันดับแรกเลยนะคะ เพจ Facebook คงจะต้องจริงจังในการอัปเพจ Facebook อย่างจริงจัง
อ่างั้นลองฝากเพจ Facebook ไว้ให้เพื่อนๆเผื่อจะอยากไปติดตามเพิ่มเติมชื่อเพจอะไรคะ
ค่ะ เพจ Facebook นะคะก็ชื่อเหมือนกับ YouTube เลยค่ะ Japanese by Ringo นะคะ สามารถ search ได้เลยนะคะ ก็จะสอนภาษาญี่ปุ่นง่ายๆ ขั้น basic ก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์แจ้งได้เหมือนกันค่ะ
อ่าค่ะงั้นเดี๋ยวหลังจากวันนี้นะคะเราก็จะเริ่มกลับไป connect งานที่เราติดค้างเอาไว้นะคะเพราะผู้กองให้คอนเซปต์มาว่าเราอยากทำอะไรก็รีบทำนะคะแล้วก็ทำมันให้เต็มที่นะคะเพราะเรา
ใช่ ใช่
ไม่รู้วันที่เรานะคะจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ เวลาสำคัญมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวนะต้องถามพี่ขวัญด้วยว่าพี่ขวัญเรียนแล้วพี่วันนี้พี่ขวัญรู้สึกยังไงบ้างคะ
อ่าวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ การที่ได้ไปเจอผู้กองนะคะก็มีการเติมเพิ่มพลังนะคะได้ในการที่เราจะไปทำแนวทางได้แนวทางในการทำคลิปที่ชัดเจนขึ้นนะคะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะผู้กองบอกว่า อ่าภูเขาคิมัน คีอะไรนะ
คิริมาจาโร
คีริมันจาโรนะคะ มันใหญ่โตมโหฬารนะคะ แต่เราก็สามารถเดินไปถึงได้โดยค่อยๆเดินไปนะคะ
อืม
มันก็เลยทำให้ discuss เป้าหมายใหญ่ของขวัญนะคะ ในเดือนธันวาคมได้อย่างชัดเจนนั่นเองคือเป้าหมายของ เอ็น สอง นั่นเองนะคะ ก็ขอลองท้าทาย challenge ตัวเองดูนะคะ อีกสามเดือนข้างหน้าเรามาพบกันนะคะว่า เป้าหมายนี้จะเป็นอย่างไรกันค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
เย้ขอบคุณค่ะ งั้นเดี๋ยวฝากอะไรกับเพื่อนๆนะคะ สักหน่อยหนึ่งละกันก่อนที่เราจะไปเริ่มลุยกันในสามเดือนนับจากนี้กันนะคะ
ก็อันดับแรกเลยนะคะ อย่างที่พี่ขวัญบอกไปนะคะ ถ้าเราไม่เริ่มทำวันนี้ เราก็จะไม่เข้าใจว่าวันพรุ่งนี้เราจะมีโอกาสได้ทำหรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ วันนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำอะไรก็ต้องรีบลงมือทำเลย พอทำไปแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่สำเร็จหรอก หรือว่าอาจจะล้มเหลวก็ได้ แต่ว่าเราก็ไม่ต้องมาเสียดายทีหลังว่า วันนั้นน่าจะทำนะไม่ได้ปล่อยผ่านเลย เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ที่อยากจะฝากไว้เรื่องอะไรก็ตามต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้นะคะ
งั้นก็ สำหรับขวัญนะคะก็ขอฝากเอาไว้นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ตอนนี้กำลังอยากทำอะไรจงรีบทำนะคะ แล้วทำมันให้สุดๆไปเลยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องรู้สึกเสียใจในภายหลังนั่นเองค่ะ งั้นเราสองคน bye bye ไปแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ในอีกสามเดือนข้างหน้านะคะว่าผลของเรานะคะ ในการทำสามเดือนนี้จะเป็นอย่างไรของขวัญคือเป้าหมายคือการทำคลิป
จะเป็นยังไงเนาะ
ห้าสิบ คลิปนับจากนี้เพื่อ
ใช่
support ในส่วนของการเตรียมสอบ เจ แอล พี ที ในเดือนธันวาคมนะคะ และของน้องเปิ้ลล่ะคะ
ของเปิ้ลก็คือเดี๋ยวลงเพจ Facebook ก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีเวลาทำคลิปใหม่เลย ตอนนี้เรื่องงานประจำก็ยังค่อนข้างเยอะอยู่ แต่สัญญาว่า เอ่อ คลิปของ YouTube นะคะ ยังไงก็ต้องอัพแน่นอนค่ะ
ค่ะ งั้นเราสองคนไปแล้วค่ะ จ้ามาตะคอนโดนะคะ แล้วพบกันกับเราสองคนนะคะ
ค่ะ
กับช่อง kwan saowaluck Channel สวรักษ์สวรักษ์บำรุงนะคะ สาวไทยหัวใจรักภาษาญี่ปุ่นนะคะ และช่อง
Japanese Bilingual ภาษาญี่ปุ่นง่ายนิดเดียวนะคะ
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ